สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยกับการรายงานข่าวสดตรงรวดเร็วใน NSP 198 วันนี้ก็จะมีข่าวสารใหม่ๆ เรามาดูกันที่ Facebook ของน้องโฟกัสจรัสพลนะครับ กับน้องลีโอ ได้ซ้อมร้องเพลงด้วยกัน เป็นเพลงที่เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ
อยู่ตรงนั้นมันคงดีใช่ไหม อยู่กับใครคนที่ไม่ใช่ฉัน
และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้ใน Facebook ของน้องโฟกัสจรัสพล และน้องโฟกัสยังได้ใส่แคปชั่นด้วยว่า จมน้ำตา กัสโอ FC มีเฮ หรือจะเป็นข่าวดีจากน้องโฟกัสจรัสพล ที่คุณผู้ชมจะได้ชมผลงานของน้องโฟกัสในเร็วๆนี้หรือเปล่า
เพียงแต่เขา รู้ทั้งรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมัน
และดูจากความตั้งใจในการซ้อม ก็ถือว่าตั้งใจซ้อมมากเลยทีเดียวนะครับ และ FC ทุกท่านติดตามผลงานของน้องโฟกัสกันต่อไป และอาจจะมีข่าวดีออกมาในเร็วๆนี้นะครับ และรอชมกันต่อไปว่าจะออกมาเมื่อไหร่ เท่านั้นเองนะครับ NSP 198 จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป
จมน้ำตา รักเธอมาเท่าไรมาเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา
และข่าวต่อไปเรามาดูกันที่ในเพจ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ได้เผยคลิปวิดีโอเพียง 19 วินาที และจะมีใจความในโพสต์ล่าสุดว่า 5 ตุลาคมนี้ 1 ทุ่มตรงช็อตฟิล พร้อมกันทั้งประเทศที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ด และระบุชื่อ 3 หนุ่ม RSF ไรอันซันฟอร์ม และคุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดในช่องทางเพจ YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ในวันที่ 5 ตุลาคม เวลา 1 ทุ่มตรง FC 3 หนุ่ม RSF ไรอันซันฟอร์ม จะต้องไม่พลาดนั่งรอหน้าจอและสนุกแน่งานนี้นะครับ และนี่คือข่าวสารกับการรายงานความน่ารักของหนุ่มๆ หากคุณผู้ชมนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ก็ติดตามได้ใน NSP 198 รายงานสดตรงทุกวัน สวัสดีครับ